ครับทริปนี้นะครับกับผมหนุ่มเสือก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ เที่ยวตาม ตะเข็บชายแดนไทยลาวนะครับ ระหว่าง อำเภอท่าลี่นะครับ แล้วก็มาอำเภอด่านซ้ายนะครับ เส้นทางเลียบตะเข็บชายแดนก็พบกับทีมจักรยาน
จากไหนครับท่าน
ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆ โอ้วนรอบแถวท่าลี่นี่เลยเนาะ
อำเภอท่าลี่
ครับอำเภอท่าลี่สุขภาพดีครับ อิจฉาครับถึงถ่ายภาพเพราะผมก็ชอบปั่น <laughs> ผมก็ชอบปั่นครับ
หาซื้อไม่ได้
หาซื้อไม่ได้ครับ ผมก็ปั่นเหมือนกัน
นะทีมจักรยานอำเภอท่าลี่นะครับ ปั่นออกกำลังกายตอนเช้ากันนะครับ ก็มาเช็คอินที่ หน้าด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ หรือ ด่านตมนะครับ จุดผ่อนปลนนากระเซ็ง อำเภอท่าลี่นะครับ จากนั้นนะครับหนุ่มเสือก็ขับรถออกจาก ด่านตรวจคนเข้าเมืองนากระเซ็งมานะครับ นะมา เลาะๆมาเรื่อยๆนะครับ ตามเส้นทาง เลียบชายแดนแม่น้ำเหืองนะครับ ระหว่างอำเภอท่าลี่และก็อำเภอ ด่านซ้ายนะครับ อันนี้หนุ่มเสือวิ่งมุ่งหน้า ลงมาทางด่านซ้ายครับ เส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับสองเลน นะแต่ก็มีรถใหญ่ รถเยอะเลยนะครับนะรถ หกล้อสิบล้อนะครับ เพราะว่าเส้นทางนี้นะครับก็เป็นเส้นทางที่ ไปที่ประเทศเพื่อนบ้านการส่งสินค้านะครับได้ใกล้นะครับ ก็เลยมีรถใหญ่นะครับวิ่ง หนุ่มเสือเคยทายเด็กเขานะครับ ถามว่าอะไร ยิ่งโตยิ่งขนเยอะ <laughs> เด็กๆบางคนบอกว่าน้าเสือทำไมพูดอย่างนั้นนะเอาผลสุดท้ายคำเฉลยนะครับ ก็นี่ยังไงครับ รถพ่วงรถยี่สิบสองล้อนะครับ ยิ่งโตยิ่งขนเยอะนะครับอ่าก็ถึงบางอ้อนะครับนะอ่าก็ได้หัวเราะกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ทางด้านขวามือทางฝั่งนี้ก็ก็เป็นรู้สึกว่าอ่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ฝั่งน้ำเหืองไปนะครับ ด้านขวามือที่เราวิ่งลงมาที่ด่านซ้ายนะครับ ขวามือและฝั่งตรงข้ามขวามือเนี่ย นะเป็นสปป.ลาวนะครับ เส้นทางนี้นะครับก็พบกับชาวบ้านเลยนะครับ ในช่วงเดือนกุมภานะครับ มีนาเนี่ย ผักหวานนะครับ เยอะนะครับ เก็บผักหวานกัน หนุ่มเสือก็ ขับรถผ่านมานะครับ ยังมองเข้าไปยังเห็นรถจอดแล้วก็เห็น ต้นผักหวานอยู่เลยบางช่วงนะครับ อยากจะแวะเก็บด้วยซ้ำไป นะครับนะอ่ะ อย่างไรนะครับก็วิ่งผ่านเขามาเรื่อยๆนะครับนะ ก็จะพบกับ เส้นทางจุดนี้ก็เป็นท่องเที่ยวด้วยนะครับ ด้านขวามือนะครับ ขวามือที่ เป็นศาลานะครับ ก็จะเป็น จุดแก่งตาดข่าว่าอย่างนั้นครับนะเนี่ย ตรงนี้นะครับนะที่ผ่านมาตรงนี้แก่งตาดข่านะครับ ก็เป็นจุดที่ลงเล่นน้ำนะครับ เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับน้ำเหืองทางฝั่งโน้นนะครับก็มานะฮะ เล่นน้ำในช่วงหน้าร้อนกันนะครับ ที่แก่งตาดข่าตรงนี้นะครับ ระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่นะครับนะ จากด่านซ้ายมาตรงท่าลี่ก็ประมาณหกสิบกว่ากิโลเมตรนะครับ หกสิบกิโลเมตรเองทริปนี้ไว้เพียงนี้ก่อนครับทริปหน้าพบกันใหม่ หนุ่มเสือจะนำภาพสวยๆมาฝาก สวัสดีครับ